ไปพร้อมค่ะ ซื้อข้าว ข้าวน้ำมันน้ำเทียนแล้วก็ผลไม้นะคะ เฮ็ดเป็นชุดเป็นชุดเพราะว่ามี เอฟ ซี เพิ่นฝากเฮ็ดบุญนำ วันนี้เราจะไปสังฆทานทำบุญให้ พี่ปอนนะคะส่วนของสังฆทานก็อยู่ในรถเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอบแม่เบนกำลังออกมา เตรียมของทุกอย่างพร้อมแล้วจ้า มาหอดวัด เพิ่นมีต้นผ้าป่าทั้งนี่ พระยังไม่ได้ฉันไม่น้อยมาหอดเก้าโมงกว่าเพิ่นฉันสิบเอ็ดโมง ถ้าไผบ่มีสังฆทานก็ เขาเอิ้นหยังบูชาเอานี่คือสังฆทานวัดถ้าเราไม่ได้เตรียมมาเราก็บูชาเอาแต่ว่าเราทำอย่างนี้ได้ดีกว่า มันก็เรียกสังฆ ห้องน้ำกับเขาได้ด้วยลูก ห้องน้ำอยู่นี่แม่เข้าอยู่ มาหอดไว้เพิ่นกำลังเตรียมแนวสิถวาย แม่น้อยบ่มีอาหาร สุกมากมีแต่พวกอาหารแห้งพอซื้ออยู่ในห้างเนาะ
ถ่ายรูปเอาของหวานน้ำมันเนี่ย
ถ่ายรูปไปกลาลามาวัดเนาะ
ใช่ของตัวเอง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ
ไปถ่ายภาพเพิ่นได้บ่
ได้ โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้ ปนพี่น้องปน
ไม่งั้นก็เทออกจาก หม้อก็ได้พี่
เรียบร้อยแล้วจ้า ก็ไม่ได้ถ่ายพิธีให้ดูนะคะเพราะว่าพวกเรามาลงนะด้วยนะคะ ส่วนนี้ก็แม่หน่อยบูชากลับขึ้นมาค่ะเพื่อเสียไปให้หลาน ใส่นะคะ ทุกอย่างในนี้เนาะ แล้วเราก็จะกลับบ้านกินข้าวอิ่มคักกับข้าวมากมาย ของกินเยอะแยะโอ้ยนี่มองเฮ็ดอะงานไทยค่ะ วันที่สิบสองเพื่อกจัดงานสงกรานต์อยู่นี่เนาะ นี่ค่ะวัด เมื่อนี้อันเขามีแข่งกีฬาเลยหม่องจอดบ่ค่อยหลาย หม่องจอดมันหน่อย รับเต็มเต็มปังปอน รอบนี้เป็นรอบรีค่ะ เสื้อผ้ารีรองเท้าเข็มขัดนาฬิกาแว่นตาแหวน แหวนมาทั้งเซตเลย นะคะ นาฬิกาก็มาทั้งเซต ทั้งหก หก หกเลื่อนแล้วก็ เพิ่นแบ่งกับเขาให้อีกค่ะ ถาดถาดจริงๆนะแก กินว่าได้ดอกพี่น้องนั่งคำข้างเบิ้ง
แม่กินเลย
เว้ยเบิ้งแน่นี่ ไปเฮ็ดบุญมาแล้วก็มาอั่นเป็นสันสังกะรีวัดก็เป็นแล้ว ลูกชิ้นนางทำเองนะ อร่อยนี่กินลองดู อันนี้ลูกชิ้นหมูแน่นอน นางทำลูกชิ้นเนื้อก็อร่อย นางขึ้นชื่อเวลา
แม่เขาสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อกลับบ้าน
เตี๋ยวเนื้อกลับบ้าน
ฉันบอกว่าก๋วยเตี๋ยวแซ่บฉันว่า
เตี๋ยวเนื้อลูกชิ้นหมูได้ไหม
แต่จะเอาสอง
ได้
เอาเอาเส้นเล็กนั่นเอง
เอากินแม่
กินแม่